สวัสดีครับนี่ลำมอกจะพามาต่อท่อน้ำนะครับ นี่ครับดูสภาพรอยไฟไหม้นะครับ หลุดลุ่ยเลยนะครับทางขึ้นก็ลำบากนะครับดู เริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสูงมาก อยู่หลังถ้ำผาแอกนะครับ ขึ้นมาแล้วก็แยกขวามือขึ้นมา ก่อนถึงไอ้ หลวงปู่ลิ้มนะครับ ก่อนถึงหลวงปู่ลิ้ม นี่นะครับดูสภาพครับ เป็นฝีมือของคนไม่หวังดีนะครับที่เวลาไป ภูไปผาแล้วก็ชอบจุดไฟหรือ ไฟป่าลามนะครับ อันนี้เป็นท่อเหล็กนะครับท่อเก่า แต่เราไม่ใช้นะครับเพราะว่าเวลา นานๆเหล็กจะขึ้นสนิมนะครับดูสภาพครับ ฝีมือของไฟไหม้นะครับนี่ ชันขึ้นเรื่อยๆครับนี่ ใช้งบท่อหลายท่อนเหมือนกันนะครับ กรรมการน้ำ15 คนแต่มาไม่หมดนะครับ บางคนก็ไม่ได้มานะครับ ช่วยกันมาต่อน้ำ เพื่อลงสู่หมู่บ้านกกอกครับ ตรงไหนฝังดินจะไม่ไหม้นะครับไฟไม่ไหม้ ไฟมาป่าหมด ท่อน้ำก็ขาด จากการถูกไฟไหม้ ตรงไหนสูงไฟจะไม่ถึงนะครับ มุนป่ามุนดงเลยครับ ข้างบนก็จะเป็น หน้าผาตรงที่หลวงปู่ลิ้มอยู่นะครับ นี่เจ้าบิ๊กก็มานะครับ เดินยากนะครับ เพราะว่าฝนตกมันจะลื่น นี่ตรงที่เลี้ยว ส่วนตรงไปทางนู้นนะครับ จะเป็น ทางไป ถ้ำหลวงปู่ลิมนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าผาใหญ่นะครับ ดูความงดงาม ของภูผาแอกข้างบนนะครับ หลวงปู่ลิมไปทางข้างหลังนะครับ เราจะมาขวามือ นู่นหน้าผาครับ ขึ้นไปอีกสูงนะครับ จะขึ้นหลัง ภูผาแอก นั่นแหละไปทางซ้ายมือเนี่ยจะ ถึงหลวงปู่ลิมนะครับ แต่เราไม่ไปนะครับ เราจะกลับมาด้านขวานะครับ ไปทางต่อน้ำ ลงสู่ หมู่บ้านกกอก เพื่อได้ ใช้กันนะครับ แต่ตอนนี้น้ำไม่ไหล 2-3 วันเลยนะครับ เนื่องจากท่อถูกไฟไหม้นะครับ ก็ กรรมการหมู่บ้านก็ได้ประชุมกันนะครับ ยังเหลืออีกไกลนะครับกว่าจะถึง ตรงที่น้ำบ่อออกนะครับ จะไหลทั้งปีนะครับ น้ำ ใช้เลี้ยง คนทั้งหมู่บ้านกกอกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้ำสวยงามมากครับ นี่เป็นท่อ ตรงไหนสูงไฟจะไหม้ไม่ถึงนะครับ นี่เป็นกระพักกระพักเลยครับ เวลาหน้าฝนน้ำจะไหลลงมาสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับ มอกจะพาไปดูจนถึงจุดหมายปลายทาง ตรงที่น้ำไหลออก ที่เขาต่อลงไปใช้กันในหมู่บ้านกกอกจนกระทั่งผู้เฒ่าผู้แก่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่เวลาไฟไหม้ ไม้ใหญ่จะหักทับท่อแตกก็มี นะครับ นี่เห็นไหมครับเขาต่อมาเรื่อยๆมาทางนี้แล้วครับ เป็นฝีมือของชาวบ้านนะครับ ที่พากันมาต่อ พวกกรรมการน้ำ อันนี้ก็กรรมการ ทั้ง15 คนครับโอ้ดูถ้ำสิครับ นี่ข้างในถ้ำนะครับ สวยงามมากครับ นี่ ไปข้างหน้ากันต่อเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมอกจะพาไปดูตรงที่น้ำไหลตรงที่เขาต่อเลยนะครับ จะได้เห็นกัน นี่ก็เดินมาเรื่อยๆรอยไฟเพิ่งไหม้นะครับ ใน 3-4 วันที่ผ่านมานี้นะครับ นี่เขาจะเอาท่อวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตรงที่ต่อ เวลาแบกจะได้ไม่ต้องแบกไปไกลนะครับ นี่ โอ้ปาดหน้าผาสวยแท้นั่น สูงลิบเลย <laughs>
ดูของกองมันบอกเขาแบะข้างใน แบะไอ้พุ่นละกองกองกองมันก็ไม้โคเงาโคเงาโยนรถไถโยนรถไถตัดคันรถไถเลย
มันรถไถไปไม่ได้
โอ้
ก้อนหิน
เออแม่นจ้ะ มันติดเนี่ย มัน
มันตัวเดียวมัน ถอนเอาลำมันไปจุ่ม ถอนเก็บลำมัน
ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ